เรื่องของไข่ไก่กับเคล็ดลับที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะไข่ ตอนนี้เวลานี้ถ้าใครประสบปัญหาผมแห้งแตกปลายอยู่แล้วก็ แทนที่คุณจะเปิดกระเป๋าตังค์เพื่อซื้อครีมนวดขวดใหม่ ขอแนะนำให้คุณกะเทาะเปลือกไข่แทนกันก่อนดีกว่า เพราะภายในไข่นั้นมีโปรตีนชนิดใกล้เคียงกับของเส้นผม ด้วยเหตุนี้ไข่จึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะที่จะใช้แทน conditioner และมาสก์บำรุงเส้นผม เพียงแค่นำไข่แดงผสมกับน้ำมันมะกอกเล็กน้อย ตีให้เข้ากันแล้วมาชโลมลงบนเส้นผม แต่ถ้ากลัวหัวเหม็นหืนก็สามารถเติมน้ำมันหอมระเหย เพิ่มกลิ่นอโรมาเข้าไปได้ หรือเพิ่มไข่แดงอีก1หน่วยสำหรับผมแห้งมาก ก่อนจะทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่น เท่านี้ผมคุณก็จะนุ่มสลวยสวยเก๋ แต่เดี๋ยวก่อน ข้อดีของไข่ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะไข่ยังมีส่วนประกอบสำคัญในการบำรุงผิว กล่าวกันว่าหากเอาไข่ขาวผสมน้ำแล้วล้างหน้า ก็จะทำให้หน้าใสและลดขนาดของรูขุมขนได้อย่างชะงัก ในขณะที่ไข่แดงจะอุดมไปด้วยวิตามิน A มีส่วนช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นประดุจมอยเจอไรเซอร์ ซึ่งวิธีไม่ต่างกันก็คือ ผสมน้ำแล้วล้างหน้าก็เป็นอันเสร็จ ไข่ขาวสุดยอดนักขจัดคราบ จากประโยชน์ของไข่ในข้อที่ผ่านมาเราคงเห็นพ้องต้องกันว่าไข่ขาวนั้นดีต่อผิวพรรณ แต่ความจริงแล้ว ไข่ยังดีต่อหนังอีกด้วย คุณสมบัติสุดเก๋ของไข่ขาวอยู่ที่สามารถในการขจัดคราบเนื่องจากความเหนียวหนืดของไข่จะช่วยดึงสิ่งสกปรกให้หลุดลอกได้ง่าย โดยเฉพาะเครื่องหนังทั้งหลายแหล่ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้าเข็มขัด ไปจนถึงสิ่งของที่เป็นหนังก็สามารถทำความสะอาดได้สบายๆ ด้วยการใช้ไข่ขาวดิบหยดไปบริเวณที่เป็นคราบ แล้วขัดเบาๆด้วยแปรงเล็กๆ จากนั้นให้นำผ้าแห้งค่อยๆถูแล้วเช็ดออกอีกครั้ง ในที่สุดเราจะได้พบกับผลลัพธ์อันน่าตื่นตะลึง เพราะคราบสกปรกจะหายเป็นปลิดทิ้ง แต่นั่นยังไม่เลิศเท่ากับการที่ไข่ขาวจะทิ้งคราบบางๆเอาไว้ และทำให้เครื่องหนังของคุณเงาขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ ปฐมพยาบาลด้วยไข่ต้ม แน่นอนว่าหนึ่งในอาหารหลักของใครหลายคนก็คือไข่ต้ม เพราะทั้งทำง่ายไม่ต้องใช้อุปกรณ์มาก แถมยังพกพาติดตัวไปได้อีกด้วย แต่ประโยชน์ของมันยังมีมากกว่าการเอาเข้าปากนะครับ ประโยชน์แรกสำหรับคนที่โดนมีดบาด ผู้รู้เขาบอกว่าให้คุณลองใช้เหยื่อบางๆ เยื่อบางๆที่อยู่ระหว่างไข่กับเปลือก เป็นเยื่อที่ช่วยให้ปอกเปลือกแบบรวดเดียวจบ เอาเยื่อนั้นเนี่ยเอามาพันแผลแทนพลาสเตอร์ปิดแผลในช่วงแรก รับรองว่าเลือดจะหยุดไหล เพราะเยื่อของไข่จะแนบสนิทกับแผล แถมยังช่วยลดอาการเกิดรอยแผลเป็นได้เป็นอย่างดี ประโยชน์ที่2สำหรับแผลฟกช้ำ กล่าวคือให้ใช้ไข่ต้มร้อนๆปอกเปลือกมาหมุนวนประคบรอยที่เกิดจากการเฉี่ยวชน คลึงไปเรื่อยๆจนไข่หายร้อน ทั้งนี้เพราะความร้อนจากไข่จะช่วยบรรเทาอาการห่อเลือด และทำให้เลือดรอบๆแผลหมุนเวียนกลับเข้าที่เข้าทางได้ดีขึ้นอีก ทั้งวิธีนี้ยังสามารถใช้กับรอยแผลเป็นให้จางลงได้อีกด้วย ส่วนน้ำที่เหลือจากการต้มไข่ก็อย่าทิ้งเป็นอันขาด เพราะภายในน้ำจะมีส่วนประกอบของแคลเซียมที่หลุดลอกออกจากเปลือกไข่ ซึ่งแคลเซียมก็ดันเป็นอาหารโปรดของบรรดาพืชผักซะด้วย ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือ ให้นำน้ำที่ว่าไปรดน้ำต้นไม้ซะ แต่อย่าลืมปล่อยน้ำทิ้งไว้ ให้เย็นก่อน เพราะหากเจอน้ำร้อนๆเข้าไป ต้นไม้ต้นไหนก็คงไม่รอดได้เช่นกัน